สวัสดีครับ ผมนายประกาศสิทธิ์ทองคำ ห้อง ME 6241 วันนี้ก็จะมาสรุปผลการทดลอง Head Loss กันครับ หรือ การหาแรงเสียดทานภายในท่อนะครับ วัตถุประสงค์ในการทดลองนะครับ เพื่อศึกษารูปแบบการไหลของน้ำภายในท่อนะครับ 2 เพื่อศึกษาหาการลดแรงเสียดทานภายในท่อนะครับ และ 3 เพื่อฝึกฝนทักษะและกระบวนการคิด การศึกษา หาค้นคว้าข้อมูลจนนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ วิธีการทดลองครับ เตรียมชุดการทดลองทดสอบการไหล แล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็เช็ควาล์วนะครับว่าเปิดหรือปิดนะครับ 2ครับเลือกจุดที่จะทดสอบหาค่านะครับ อัตราการไหล 3นะครับ เปิดความดันที่ต้องการ แล้วก็เปิดวาล์วจุดที่จะทดลองนะครับ สุดท้ายนะครับ อ่านค่าการเข้าและการออกของน้ำนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองพบว่าอัตราการไหลของน้ำนะครับ เมื่อไหลผ่านจุดที่เป็นข้อต่อแต่ละแบบนะครับ อัตราการไหลจะลดลงมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับว่าไหลผ่านจุดใดนะครับ ความรู้จากการทดลองนะครับ ก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นการเลือกปั๊มหรือการต่อท่อนะครับ ให้เหมาะกับงานออกแบบได้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ